สวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้มาอยู่ที่คลอง ประเวศบุรีลมใช่ไหมคลองประเวศบุรีลมนะ
ประเวศบุรีรมย์ คลองประเวศบุรีรมย์
บุรีลมก็อยู่ในนี้เป็นประตูน้ำลาดกระบัง
ลาดกระบัง
ก็เป็นประตูสุดท้ายของกทมใช่ไหม
ครับ
ถัดไปนี่เป็นประตูของกรมชล
ครับ
คลองประเวศก็คืออยู่บริเวณลาดกระบังนะที่อยู่ลาดกระบังกับพี่อันนี้ชื่อพี่ธนพัฒน์ พระเอกตัวจริงของเราจริงแล้ววันนี้ก็มาอย่างเงียบๆฮะมาดูสถานการณ์น้ำหน่อย ว่านี่คือหัวใจนะน้ำท่วมลาดกระบังเขาว่าตรงนี้แหละนี่คือคลองประเวศมันจะมีประตูน้ำอันนี้ประตูน้ำอันหนึ่งประตูน้ำลาดกระบังถัดไปก็เป็นประตูน้ำของกรมชลใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่อยู่ของพระองค์เจ้าที่ท่านดร.ชัชวีแนะนำให้ผันออกไปนะ แต่จริงแล้วเนี่ยอันนี้คือฝั่งนู้นนะฝั่งที่เห็นลิบๆนั่นคืออันนั้นวัดลาดกระบังใช่ไหม
วัดลาดกระบังครับ
นะเพราะระดับน้ำเนี่ยทางด้านวัดลาดกระบังเนี่ย สูงกว่า
สูงกว่า
ด้านที่มุ่งเข้าไปกรุงเทพตอนนี้อยู่ประมาณ80เซนนะ
บวก 74บวก 0บวก0.74
70 บวกเท่าไหร่ บวก 0.74 นะ
ด้านในบวก0.58
ส่วนนี้ตัว 0.58
พตลเปิด 40 ครับ
เราก็เปิดค่อยถ่ายน้ำไปว่าสุดท้ายน้ำตรงนี้ต้องไหลเข้าไปด้านในกรุงเทพประมาณ22เชิญเลยครับพี่เชิญเลยจ้า บ้านน้ำท่วมไหมเนี่ย
ท่วมค่ะ
ท่วมนะตอนนี้ลาดกระบังก็หนักนะแต่ตรงนี้ไปต้องพาน้ำไปที่ ประตูน้ำพระโขนง
ครับไปประเวศ
ยี่ ไปประเวศ
แล้วก็พา
ก็จะมีประตูน้ำอีกตัวหนึ่งชื่อกระทุ่มเสือปลา
ครับ
ที่ก็จะเป็นกั้นอีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปสู่แถวพระโขนงแล้วก็ไปออกที่พระโขนงประตูระบายน้ำพระโขนง
ครับ
ใช่ไหมก็ระยะทาง22กิโลเมตรก็จะมีจุดที่คดเคี้ยวอยู่ที่เราเคยนั่งเรือไปฮะ มันตอนนี้น้ำตรงนี้เธอใช่ไหมพี่พี่รพัฒน์อธิบายสถานการณ์หน่อยเป็นไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นฝนตกหนัก
ฝนตกหนักครับ 3-4 วันฝนตกหนัก
หนักเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งแต่วันที่7 8ที่9วันที่10
ทุกวันเลยใช่ไหม
ตกหนักตกทุกวันเลยครับ
โอเคครับไอพี่ก็เป็นคนคุมประตูนะก็คอยดู
ครับ
ก็อยู่คนเดียวนะ
ครับอยู่คนเดียวครับ
คนคุมบ้านกับน้ำท่วมมาแล้ว
ที่บ้านก็ท่วมครับ
นะ บ้านก็ท่วมใช่ไหมหนักนะไม่หลักแล้วทำไมเราระบายออกตรงนู้นไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ไอ้คลองพระองค์เจ้าเขาบอกพระองค์เจ้าข้างนอกก็น้ำเต็มเลย
นะครับ
แต่และการออกพระองค์เจ้าเนี่ยก็เป็นทางกรมชลเป็นคนดูฮะเราก็ช่วยกันดูแลแต่ว่าเขาพยายามเต็มที่อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดข้างนอกเขาท่วมเนี่ยเขาก็ดูดออกไปก็ทำให้ประชาชนด้านนอกด้านแปดริ้วด้านอะไรก็จะมีผลกระทบนะ ก็ต้องช่วยกันนะผมว่าแล้วให้กรมชลก็เป็นคนตัดสินใจงั้นหน้าที่เราต้องพยายามระบายลงด้านล่างให้มากที่สุดแต่ว่าวันนี้ฟ้าสวยนะฟ้าสวย แต่ว่าก็โชคดีที่ไม่มีฝนไม่มีนั่นนะยังไม่มีฝนนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องเร่งระบายน้ำ
ครับ
ออกพระโขนงให้เร็วที่สุดนะ
ครับ กำลัง
พี่ก็อยู่มานานแล้วเนี่ยเขาก็รู้เลยนั่นอีกคนนึง สวัสดีครับพี่นี่กทมเนี่ยสำนักระบายน้ำเหรอ ทำอะไรตอนนี้
อ๋อสแปร์เรือครับ
แล้วเรือไอ้ตัวขับผลักดันน้ำเปิดไหมเนี่ย
เพิ่งจะหยุดพักเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งหยุดพักใช่ไหมคือมีตัวผลักดันน้ำที่ดันไปทาง
พัก
พระโขนง นะครับแล้วก็ไอ้คลองกระทุ่มเสือปลาอีกตัวหนึ่งนะที่ไอ้ต้องเปิดให้ ระบายลงไปแต่ตอนนี้ข้างนอกก็ท่วมเยอะนะ
ทุกที่เลย
ทุกที่อันนี้ลาดกระบังนะดูเงียบสงบนะดูสงบมากเลยอ่ะแต่
ที่บ้านยังจมเลย ที่บ้านยังจมเลย
ใช่ไหมมันก็เป็นเพราะพี่ว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ย เป็นเพราะอะไรทำไมน้ำเยอะฝนตกเหรอ
ฝนตกเมื่อวานเนี่ยตอนรอบบ่าย
ตกหนัก
รอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแต่มันก็ตกหลายรอบติดต่อกันนะ
ครับ
ครับโอเค
เมื่อวานมันมาเทเมื่อวานตอนหนักเลย
เหรอ เมื่อวานตอนหัวค่ำใช่ไหม
ช่วง หัวค่ำอ่ะเกือบ3
หัวค่ำ
ชั่วโมงอ่ะ
นะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีรอบนะนี่ ก่อนหน้านี้วันที่7หรือไงนั่นแหละมันมีรอบหนึ่ง 100
ไอ้นั้นลงแล้วมันมาขึ้นใหม่
อนุญาตถ่ายรูปหน่อย
มันขึ้นมา ถ่ายด้วยกันดิจ้านี่แฟนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ทำงานตรงนี้ค่ะ
โอเคท่วมไหม
พักอยู่ที่หน่วย
กำลังจะนิดหน่อยเอง
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเล่นได้เป็นไงโอเคมาอย่างไรเนี่ย
สวัสดี
โอเค
คราวที่แล้วเจอกันใส่สูทครับตรงนี้
โอเคโอเค
ตรงนี้ไม่ละ
ได้ครับ
ท่วม
ไม่เข้าไปเยี่ยมวัดรันบุญมั้งล่ะ
โอเคตรงไหนอะ
คืนวันที่ 7ตกหนักแบบโอ้
วัดตองนี่ท่วมวัดรันบุญไม่ท่วม
โอเค
ร้อย
ได้ครับก็เนี่ยครับมันผมว่าหัวใจคือต้องพยายามระบายน้ำไปไม่มีอะไรแล้วผมว่ามันไม่ได้เรื่องที่ มันก็ชัดเจนอะต้องเอาน้ำออกให้ได้ นี่ออกลงใต้ได้ไหมพี่
ทางนู้นมันสูงค่ะ
ทางสุวรรณภูมิสูงกว่าไอ้ทางลงไป
ไม่ ทางบางพีอ่ะ
น้ำไหลพี่น้ำไหลคลองลาดกระบังวิ่ง
เพราะทางนู้นเขาดูดด้วยไง
โอเค ก็คือต้องลงไปทางใต้ด้วยก็ต้องมีเครื่องผลักดันน้ำไปนะแต่นั้นกรมชลก็ดูแลนะ
กรมชลครับ
ก็ปรึกษา
ของทหารตมากทหารจะลง
โอเคได้ครับเดี๋ยวก็ลอง ดูแล้วนี่ก็ลองมาไล่ดูมันก็ทำให้ผลกระทบกับ คลองถนนหลวงแพ่งนะ
ทุกที่เลย
หลวงแพ่งถนนลาดกระบังอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลกระทบเพราะว่าคลองมันเต็ม
นี่ตรงแยกวัดกิ่งยังท่วมอยู่เลย
ครับโอเค ก็แต่ว่าวันนี้ฝนมาไม่มีก็คงได้หายใจคอหน่อย
ก็ยังไม่แน่ดึกๆนะ
แต่ว่าฝนมันก็
ยังรับปาก
วันนี้ว่า
มาเร็วนะ
ไม่ได้
คงคิดว่าไม่ตกอะค่ะ
ไม่ได้ห้ามพูดก็บอกห้ามพูดเลยพอบอกไม่ตกปุ๊บเนี่ยมาเลยแหละเอ้ย
ไม่มาแล้วค่ะฟ้าโล่ง
ครับได้นะโอเค
เป็น FC อาจารย์นะคะ
วันนี้เรามาแบบสบายๆมานั่งดูคนทำงานหน้างานพี่นอนนี่เลยไหมเนี่ย
ไม่นะครับบ้านอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อวันนี้
อ๋อแค่นี้เอง
มา standby ที่หน่วยงาน
เนี่ย
อ๋อ standby หน่วยงานอยู่กทมด้วยเหรอ
อยู่กับเขาอยู่
ใช่ค่ะ
อ้าวเหรออยู่ฝ่ายไหนจ๊ะ
เนี่ย
อยู่สำนักงานการระบายน้ำค่ะ
อยู่รักษา ระบายน้ำทั้งหมดเลย
โอเคนะ อ่ะช่วยกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
บ้านผมอยู่ตรงนี้เอง
ค่ะ
พี่นภัสอยู่นี่นภัสนี่ก็คือส้วมลาดไปลงแล้ว
ลงแล้วครับ
แล้วไปเข้าที่ไหนเนี่ย หาที่เข้าไปเข้าวัดวิ่งเข้าบ้าน
วิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้านบ้าน
วิ่งกลับบ้านเลยวิ่งเข้าน้ำที่บ้านโอเค เอา
ต้องไปหมด
ว่า
สวัสดีครับนั่นเป็นร้านอาหารเนาะ
ปิด
ปิดไปแล้ว4 วันแล้ว เข้าไม่ได้
ห้อง
เอาวันนี้ฝนไม่มาเดี๋ยวจะรีบระบายน้ำให้เลยนะพวกเรา นะครับก็ทางสำนักระบายน้ำวันนี้ก็ลุยทุกยุทธศาสตร์
ตอนนี้ก็ไปเรียงทรายอยู่วัดพลกันอยู่
ผลักดันน้ำ อะไรนะ
คนงานไปเรียงทรายอยู่วัดพล
โอเคแล้วกันน้ำใช่ไหมกัน
ค่ะ
ของเขตเหรอฮะ
สำนักนี่แหละ
โอเคเอาสำนักเลยเหรอ
ทำทางเดินให้คนเดิน
ให้คนเขาเดิน
โอเคได้ครับดิไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปดูกระทุ่มเสือปลาหน่อยว่าเป็นไงแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปที่ประตูพระโขนง ว่าดูดแค่ไหนก็หัวใจคือต้องไปพระโขนงให้ได้ตอนนี้ออกทางนี้ไม่ได้ทางแปดริ้วเพราะแปดริ้วเขาก็เต็ม กรมชลเขาบอกว่าเขาก็ช่วยเราเต็มที่นะ ตอนนี้มันเดิน
ยังถามผู้ใหญ่โตมาเจอผู้ว่าบางเหลืองเงียบเขาบอกไม่เจอกันมากเลย
อ๋อแล้วแต่ผู้งานมันเยอะช่วงนี้
อาจารย์ไลฟ์สดที่ไรติ้งหนูจะติดตามอาจารย์ตลอด
นะ โอเคครับไม่เป็นไรขอบคุณนะพี่ทุกคนนะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อน
ค่ะสู้นะคะ
เพราะนี่อยู่
พักผ่อนนะพวกเรา
อาจารย์
ใกล้ๆผู้ใหญ่โตนี่แหละ
ค่ะ
ครับโอเคนะขอบคุณนะ
สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคอันนี้คือมองไปทางแปดริ้วนะ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะพวกเรา
ค่ะ
สบายแวะมาเยี่ยมเพื่อนร่วมงานเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสถานการณ์นะครับก็มาแบบไม่มีใครเรามาง่ายๆก็ พอดีไปแวะไปดูแสนดีเขานั่งทำงานอยู่แล้วก็ว่างๆก็เลยออกมาดูอีกทีนึงไป
แสนดี
รถไม่ติดครับวันนี้มาแป๊บเดียวน้ำก็ท่วมถนนนะอ่อนนุชนั่นได้ท่วมไปหลวงแพ่งยาวเลยก็เดี๋ยวรอรีบเร่งคืนนี้เร่งระบายให้เต็มที่นะครับ โอเคนะขอว่าวันนี้คงแห้งวันหนึ่ง พวกพี่ๆได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะโอเคครับ
รถเยอะแหละเพราะว่ามัน
ไปก่อนนะ
ต่ำจาก 454ลงมาแล้ว
ครับผม ครับตามกันหน่อยแล้วใช่ไหมลงหน่อยแล้วโอเคขอบคุณนะครับทุกคน
ค่ะ
พักผ่อนนะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าก่อนออกจากบ้านตรวจสภาพการจราจรหน่อยนะครับว่าน้ำท่วมตรงไหนบ้างแน่นอนลาดกระบังเนี่ยท่วมหลวงแพ่งใช่ไหมแล้วก็มีถนนพหลโยธิน ตรงหน้าบิ๊กซีนะครับถนนตัดใหม่เทพรัตน์นะวงเวียน บางเขนน่าจะ หยุดแล้วน่าจะลงแล้วนะมีพัฒนาการนะยังท่วมอยู่บ้างนิดหน่อยงั้นเดี๋ยวเช้าตอนเช้าเราจะอัปเดตทีนึงว่าน้ำท่วมไหนจะได้วางแผนเดินทางกันให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าใครใช้รถขนส่งสาธารณะได้ใช้รถ BTS ได้ก็อาจจะลองเลือกดูเพราะจะได้แบ่งเบาภาระบนถนนไปนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอัปเดตเรื่องการจราจรให้ฟังก่อนเดินทางนะหรือไม่ก็ช่วยกันหาข้อมูลนะครับแล้วก็เรื่องน้ำท่วมเดี๋ยวดูให้คืนนี้ก็น่าจะเป็นนาทีทองที่เราจะเร่งระบายให้ดีที่สุดครับ โอเคครับสู้ๆนะทุกคนสวัสดีนะครับลาผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับมาเต็มเลยโอ้นี่ชาวหาปลาเนี่ย นะทำอะไรกันเนี่ยมีทั้งทอดแหนี่กำลังทอดแหอยู่เลยนี่ โอเคครับนะไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ